เปิดใจก๊อฟอดีตแฟนเก่านิ่มย้อนอดีตแฉแหลกคบซ้อนซ่อนเงื่อนไม่เชื่อน้องต่อเป็นลูกของพุทธ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกุดกว้างตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น พบกับนายสุวรรณบุญโนนแต้หรือก๊อฟอายุ 29 ปีชาวบ้านกุดกว้าง อดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อที่หายตัวไป นายสุวรรณกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มในย่านพระราม 2เพราะขณะนั้นตนเองไปทำงานที่กรุงเทพจึงได้เจอกับนิ่มก่อนจะตกลงคบหากันเป็นแฟนโดยในช่วงระยะเวลา 2 เดือนก็ได้พานิ่มมาที่บ้านที่ขอนแก่นจนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่มมาบอกตนเองว่าเป็นสามีซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่มจึงส่งนิ่มกลับไปที่กรุงเทพ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่คบหากับนิ่มไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้วและไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่มเพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชาย ซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่พานิ่มมาที่ขอนแก่นผู้ชายชื่อพุทธโทรหา แต่นิ่มไม่รับสายผมจึงรับสายแทนพอรับสายพุทธก็บอกว่านี่พุทธนะเป็นสามีของนิ่มและบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับผมด้วยโดยกล่าวหาว่าผมเป็นคนขโมยเมียของพุทธมาจึงได้ส่งนิ่มกลับไปซึ่งก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถามแต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้วซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไปก็ไม่ได้จะอาลัยอาวรณ์อะไรเพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่นลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้วและถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามีก็คงไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายสุวรรณกล่าวต่ออีกว่าที่ผ่านมาตนเองเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวันซึ่งก็รู้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูดตนเองก็ไม่พูดอะไรเพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใครอีกทั้งพุทธขู่ว่า จะแจ้งจับตนเองตนเองก็เลยส่งนิ่มกลับไป ในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคนเรื่องนี้ยืนยันว่าจริงส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่งเคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับพอส่งกลับไปแล้วตนเองก็โทรหานิ่มกลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่มก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่าแต่ปลายสายที่ได้ยินนิ่มอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พุทธกลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกหลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่มพร้อมทั้งหักซิมทิ้งขายโทรศัพท์ทิ้งและมีครอบครัวใหม่แล้ว ในส่วนที่พุทธขู่ว่าจะดำเนินคดีนั้นไม่ได้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกไปแต่อย่างใด เมื่อนักข่าวสอบถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ส่วนตัวมองแล้วว่าไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธเพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกันและไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครเพราะนิ่มคบหลายคน เรื่องจริงปรากฏผลตรวจ DNA ของน้องต่อ จากกรณีการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน มีข้อสงสัยว่าน้องต่อเป็นลูกจริงๆของพ่อพุทธหรือไม่ ตำรวจจึงได้ทำการตรวจ DNA ผู้เกี่ยวข้อง ล่าสุดได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเผยว่าผลการตรวจ DNA ปรากฏว่าผล DNA พบว่า DNA ของน้องต่อตรงกับผลตรวจ DNA ของลุงแจ้ หมายความว่าพ่อแท้ๆของน้องต่อคือลุงแจ้ ไม่ใช่นายพุทธ ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้คุยกับลุงแจ้ ซึ่งลุงแจ้ก็ได้ยอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์กันลึกซึ้งกับนิ่มจริง พร้อมยืนยันว่าตนป้องกันมาโดยตลอด พร้อมทั้งยังกล่าวอีกว่า ลุงก็ดูแลไอ้ต่อมาตลอด รักมันเหมือนลูก ยังเคยบนไว้เลย ว่าถ้าได้เจอจะบวชให้ แต่อย่างไรก็ตามขอให้น้องต่อยังปลอดภัย ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจจะออกมาแถลงตอนไหน คงต้องติดตามกันต่อไป ตำรวจสับขาหลอกกล้องวงจรปิดไม่ได้เสียเปิดชัดๆไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย สำหรับความคืบหน้าของคดีน้องต่อ การสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัว สามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุ โดยในกล้องที่ตำรวจพบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ นายพุทธตื่นแล้วและเดินอยู่ในบ้าน จากนั้นช่วงก่อนเวลา 7 นาฬิกา มีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน ออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่ง และกลับมาช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกา ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่าช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆได้ขี่รถจักรยานยนต์ สวนทางกับนิ่ม โดยนิ่มขี่คนเดียวและเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ ต่อมาช่วง 7 โมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไป และนั่งคลุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร สรุปเบื้องต้น คราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อ 1 ที่หมอนน้องต่อ ปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน 2 จุดท่อน้ำทิ้ง หน้าห้องน้ำชายล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งที่ระบุว่า เวลาประมาณตี 5กว่าๆของวันเกิดเหตุ เห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ 3 บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก 4 ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมด หากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบ ก็จะไม่พบคราบเลือด ต่อมานายพุทธเปิดใจเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าตนเองได้มีโอกาสพูดคุยกับนิ่ม แต่ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะ มีการสอบถามเรื่องชายเสื้อเหลืองนิ่มบอกตนเองว่าเรื่องชายเสื้อเหลืองเป็นเพียงแค่การคิดไปเอง แต่เรื่องลูกหาย นิ่มยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง ส่วนตัวไม่สามารถบอกได้ว่านิ่มโกหกหรือไม่เพราะนิ่มอาจจะพูดความจริงก็ได้ ซึ่งตนเองก็ยังเชื่อนิ่มอยู่และไม่ว่านิ่มจะโกหกหรือไม่ ตนเองก็ยังรักอยู่ และไม่ได้ซวย เพราะผู้หญิงคนนี้ ยืนยันว่าที่ผ่านมาพยายามบอกนิ่มแล้วว่าให้พูดเท่าที่ตนเองรู้ และยังเชื่อว่าที่น้องต่อหายตัวไป เพราะคนนอก ส่วนคราบเลือดที่ติดอยู่บนรถจักรยานยนต์ ก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเลือดของใคร เพราะรถจักรยานยนต์ในบ้านมี2คัน เป็นของตนเอง1คันและอีกคันเป็นของพี่ชาย เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งว่าคันที่นำไปตรวจสอบเป็นคันไหนกันแน่ ตนยังเชื่อว่าที่ลูกหายตัวไป เป็นฝีมือของคนนอกที่เข้ามาอุ้มน้องต่อหายตัวไป ส่วนตัวเสียใจที่วันนี้ถูกตำรวจฝากขัง แล้วจะไม่ได้ช่วยทีมค้นหาเบาะแสลูกชายอีก ซึ่งล่าสุดนิ่มสารภาพแล้วว่าเป็นคนนำน้องต่อทิ้งลงในแม่น้ำเอง หนุ่มกรรชัยเผยพิรุธภาษากายนิ่ม วิเคราะห์น้องต่อยังมีชีวิตอยู่ จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีน เนื่องจากลูกร้องไม่หยุดเลยไปอุ้มแล้วเข่าตัว จึงทำให้เด็กหลุดมือ ต่อมาตี 5ตื่นมาชงนมให้พบว่าเด็กนอนแน่นิ่งไม่ขยับ จึงได้ไปโยนลูกทิ้งลงแม่น้ำ นายพิเชษฐ์ได้เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังนำทีมดำน้ำค้นหาร่างเด็ก8เดือน แม่ของเด็กและพ่อนั่งหัวเราะ อีกทั้งยังถามทีมด้วยว่า พี่มาดำทำอะไรกัน ก่อนจะเดินกลับบ้านไปนอน ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเครียดกับการค้นหาร่างเด็กอยู่ พร้อมยืนยันด้วยว่าสาเหตุที่ล้มเลิกภารกิจค้นหาในคืนแรกเพราะเหตุนี้ เราจะมาหากันทำไม พ่อแม่เขายังหัวเราะกันอยู่เลย พร้อมกันนี้ในช่วงตอนหนึ่ง คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่ บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมา ถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนเข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย จะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่องตนจะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหน แล้วแกไปบอกทีมงานผม ชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหม ทีมงานเลยบอกว่าจริง แล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกที รู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีก และบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆ เขาตอบคำนี้มา ตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้ว เขาเอาเด็กไปทิ้ง ยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโส สำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ นอกจากนี้ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่า ยืนยันว่าเด็กไม่น่าเสียชีวิต ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไง ถึงจะชี้เป้าได้ถูก แต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขา ไปดูผลแต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อนมายังไง ตอนมากินหมูกระทะพาเด็กมาด้วยไหมจะมีอาการอะไรไหมทุกส่วนเป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏความยุติธรรมเกิดทนายเดชาหวั่นคดีน้องต่อซ้ำรอยดราม่า2คดีดังสุดท้ายหาคนรับผิดไม่ได้ จากกรณีคดีข่าวปฏิบัติการค้นหาเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือนที่หายตัวออกจากบ้านจนเป็นข่าวดังซึ่งล่าสุดนางสาวนิ่มแม่เด็กรับสารภาพได้นำร่างของลูกชายไปทิ้งบริเวณคลองหลังบ้านใกล้กับแม่น้ำท่าจีนตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ออกมาเคลื่อนไหวให้ความเห็นในแง่มุมของการบังคับใช้กฎหมายโดยเขียนเนื้อหาผ่าน Facebook ทนายคลายทุกข์ โดยมีข้อความว่า ทั้งที่ยังไม่มีศพน่าคิดอยู่นะควรแจ้งหรือไม่อย่างไรลำพังเพียงคำรับสารภาพเป็นแค่พยานบอกเล่าพอขึ้นศาลจำเลยก็กลับคำให้การถ้าไม่มีพยานหลักฐานอื่นประกอบที่แน่นหนาเพียงพอศาลก็ต้องยกฟ้องการดำเนินคดี สำคัญต้องไปทำเหมือนการเล่นลิเกเดี๋ยวจะเหมือนกับคดีน้องชมพู่คดีแตงโมและอีกหลายคดีที่เป็นดราม่าสุดท้ายแล้ว หาคนรับผิดไม่ได้เลยเป็นข้อถกเถียงสนุกปากกันในโซเชียลเท่านั้น ฝากเป็นข้อคิดจากทนายเดชาสอบถามข้อกฎหมายรู้กฎหมายกับทนายคลายทุกข์อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ฟังความให้รอบด้านความจริงในโซเชียลเป็นเรื่องของความเชื่อความจริงได้แล้วในชั้นศาลเป็นเรื่องของพยานหลักฐานและต้องปราศจากข้อสงสัยจึงจะเอาคนผิดมาลงโทษได้ฝากไว้แค่นี้ครับผมเป็นทนายไม่ใช่หมอดู ทั้งนี้หลังโพสต์ให้ความเห็นกระบวนการเอาผิดเมื่อไปถึงชั้นศาลคดีแม่น้องต่อเด็กวัย8 เดือน ที่ในเนื้อหาบางตอนมีการพาดพิงไปถึงคดีดังถึง2คดีปรากฏก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับและสังคมเกิดเสียงวิจารณ์ตามมาอีกจำนวนมากเช่นน่าจะยังไม่แจ้งข้อหาฆ่าเพราะยังหาศพไม่เจอ อันดับแรกแจ้งข้อหาให้การเท็จก่อนเพราะครั้งแรกให้การอีกอย่างหนึ่งแล้วต่อไปให้การอีกอย่างหนึ่งก็